มีภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพนะครับว่ามีผู้ชายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยตามประกบ ฝ่ายหญิงนะฮะแล้วก็เข้ามาทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการขู่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะยิงให้หมดโม่เลย มารู้ทีหลังว่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ผัวเมียเนี่ยทะเลาะกันแต่ว่าทั้งสองเนี่ยเลิกกันไปแล้วฝ่ายชายเนี่ยอยากจะขอ ลูกวัยสามเดือนเนี่ยลูกชายวัยสามเดือนเนี่ยไปดูแลแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ให้เจอหน้าฝ่ายชายก็เลยไม่พอใจนะฮะ ภาพที่เห็นนี้ก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาโดยมีผู้เป็นย่าเนี่ยซ้อนท้ายมาด้วยนะฮะมาจอดที่หน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่ง ย่าเนี่ยลงจากท้ายรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงม้านั่งหินอ่อน แต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยที่ตามประกบมาเนี่ยนะได้ลงจากรถมาทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงอะ มีการชกไปที่หน้านะครับ นี่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดที่บริเวณหน้าร้านขายของชำที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปสอบถามกับทางคนเจ็บฮะนี่จังหวะที่ทำร้ายนะฮะ นางสาววรัญญาหรือเฟิร์นอายุสิบเก้าปีบอกว่าขณะเกิดเหตุวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาประมาณหนึ่งทุ่มนายโอ๊ตอดีตสามีเพิ่งจะเลิกกันไปได้ไม่กี่เดือนเนี่ยมาดักรอเพื่อขอเคลียร์ใจ อ้างว่าอยากจะได้ลูกชายวัยสามเดือนไปเลี้ยงแต่สุดท้ายตกลงกันไม่ได้ จนกระทั่งเธอต้องขี่รถหนีมาขอความช่วยเหลือกับเจ้าของร้านของชำแต่นายโอ๊ตคนก่อเหตุก็ยังขี่รถตามมาด้วยความโมโหแล้วก็ปรีมาชกเธอสี่ครั้งแล้วก็พูดจาข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะเล่นให้หมดโม่เลยแล้วก็ทำท่าเหมือนจะควักอะไรบางอย่างออกมาจากใต้เบาะรถนะครับตอนนั้นเจ้าของร้านของชำเห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาช่วยห้ามปรามเอาไว้ โดยสาเหตุที่ตัวเองเลิกกับนายโอ๊ตเพราะว่า คบหากันมาได้ประมาณ สองถึงสาม ปี นะฮะเธอบอกว่าเนี่ยนิสัยของเธอกับนายโอ๊ตเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้ก็เลยขอบอกเลิกซึ่งตอนที่เลิกกันเนี่ยเธอก็ตั้งท้องอยู่ได้ประมาณเจ็ดเดือน ที่ผ่านมานายโอ๊ตก็พยายามจะง้อขอคืนดีอยู่หลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ จนกระทั่งช่วงหลังเนี่ยได้มาตะโกนเรียกเธอหน้าบ้านช่วงกลางดึกเพื่อขอลูกเนี่ยไปเลี้ยงดูเองแต่ว่าทางฝ่ายครอบครัวเธอก็ยืนยันว่าจะไม่ให้ฝ่ายชายเนี่ยเอาลูกไปเลี้ยง นะฮะ และสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมาเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
เขาจะเอาแต่ลูกอย่างเดียวนั่นแหละ
อืมพอเราไม่ให้ก็ทำอย่างนั้นเลย
ใช่
ตอนนั้นตกใจไหม
ตกใจ
อืม
อยู่ดีก็ชกเลย
นี่คือพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกกับเรา
ใช่ค่ะครั้งแรก ก่อนหน้านี้เขาก็มาวุ่นวายกับที่บ้านอ่ะ
ยังไงบ้าง
ก็
เขาขู่ยังไง
เขามาขู่ว่าเขาจะยิงอะไรไปเนี่ยทำร้ายคนในครอบครัว
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ทราบว่าทางตำรวจสภ.วังน้อยครับได้เดินทางไปที่บ้านของนายโอ๊ตผู้ก่อเหตุเพื่อเชิญตัวไปสอบปากคำที่โรงพักระหว่างนั้นญาติของผู้เสียหายแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยก็ได้มีการเนี่ย ไปสังเกตการด้วยแล้วก็มีการเขาเรียกว่าปะทะคารมกันระหว่างนะฮะ ฝ่ายหญิงกับครอบครัวของฝ่ายชายเรียกว่าเกือบจะมีการเนี่ยกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะเดี๋ยวดูช่วงนี้นะฮะ
ผมจะไปคุยกันกับร้อยเวรผมก็ไม่รู้รายละเอียดหรอก
แต่ถึง
ผมไม่รู้
แต่โอ๊ตจะมาทำร้ายร่างกายเฟิร์นอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะ ทางเราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ยอมไม่ได้
เราห้ามไปเหรอเราไม่ได้ห้ามไปพูดพูดไปกี่รอบกี่รอบก็บอกอยู่ตลอดว่าให้มาตอนกลางวัน
เออเออรู้แล้วรู้แล้ว
อืม
เขาบอกจะลงมาตบอะไรนั่นน่ะ
นั่นแหละ
ผมไม่รู้ผมบล็อกไปแล้ว
มันไม่ปกติหรอก
ไม่มีปัญญาหรอกนี่หนูไม่มีปัญญาจริงๆเพราะว่า
ใหญ่มาจากไหนวะมันขู่อ่ะ มันเก่งมาจากไหนวะ
เดี๋ยวไอ้เพนเดี๋ยว
ว่าแต่คนอื่นบ้าไอ้การจะทำที่มึงทำอ่ะไม่บ้าเหรอ
ห้ามไปนั่นกับไอ้เฟิร์นอีกนะ
แม่งหลอนยาปะวะ
บ้านไม่ใครนั่นยา
เดี๋ยว
ผมไม่รู้ผมบล็อกไปแล้ว
หลังจากที่ตำรวจนำตัวในโอ๊ตไปสอบสวนที่โรงพัก ก็ได้มีการปล่อยตัวกลับออกมาซึ่งนายโอ๊ตก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าตำรวจนัดไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ส่วนสาเหตุที่ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงเป็นเพราะว่าโมโหที่อีกฝ่ายกีดกันไม่ให้เจอหน้าลูกหลังก่อเหตุก็รู้สึกผิดอยากจะขอโทษกับครอบครัวของฝ่ายหญิง แต่ตัวเองก็อยากจะได้เห็นหน้าลูกสักครั้งก็ยังดีนะฮะ ถามว่าเอาทำไมเขาถึงกีดกันไม่ให้โอ๊ตเจอหน้าลูกโอ๊ตบอกว่าเนี่ยเขาคงคิดว่าบ้านผมจนกว่า ถ้าเอาลูกมาเลี้ยงเนี่ยคงจะทำให้ลำบากเขาเลยไม่ให้เจอเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ขอโทษทุกคน
ขอโทษเนาะ
ผมไปหลายเดือนผมก็โดนไอ้นี่ตลอดเลย โดนแห่ผมก็คิดถึงลูกเหมือนกันครับใช่เมื่อคืนผมก็ไม่ได้นอนครับจริง
เพราะเสียใจ
ใช่ครับ
เสียใจที่ทำผู้หญิงแล้วว่าคิดถึงลูก
คิดถึงลูกด้วยแล้วที่สิ่งที่ทำลงไปด้วยใช่ผมบอกแล้วว่าส่งมาให้ผมสักสองเดือนก็ได้
ผัดกัน
ครับ
แต่เขาไม่เอาเลย
เขาไม่เอาเลย ไม่ให้อย่างเดียว ขอโทษทุกคน
ขอโทษเนาะ ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเลยครับ ขอโทษทุกคน
ขอโทษเนาะ
อ่านี่ยกมือไหว้ขอโทษนะนะครับ คืออยากจะเจอหน้าลูกอยากจะเอาลูกมาเลี้ยงแต่ฝ่ายหญิงไม่ยินยอมคือเรื่องนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวนัดเจรจากันอีกทีหนึ่งวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมก็หวังว่าจะมีทางออกร่วมกันนะเพราะว่ายังไงโอ๊ตก็ถือว่าเป็นพ่อของเด็ก อีกฝ่ายหนึ่งเฟิร์นก็เป็นแม่ของเด็กนะฮะถ้าตกลงกันได้เนี่ยมันก็จะเกิดผลดีกับผู้เป็นลูกนะถ้าโอ๊ตอยากแสดงความรับผิดชอบในฐานะพ่อก็ แสดงให้เห็นเลยนะฮะ ช่วยค่าเลี้ยงดูอะไรต่างๆเนี่ยก็ว่ากันไป เดี๋ยววันหนึ่งก็คงได้มีโอกาสได้เลี้ยงจริงอ่ะถ้าเกิดว่ารับรับผิดชอบอย่างเต็มที่อ่ะนะฮะ